นี่บรรยากาศสวนยางครับ แปดโมงครึ่ง วันที่ สามสิบ มิถุนายน โอ้ หมอก หนาว หนาวเลยพี่น้อง นี่มาสวนยางครับ หมอกลงจัดเลยครับเหลียวบ่เห็นเลย มืดตึ๊บเลย อากาศดีมาก เวลาตอนเช้าครับแปดโมงครึ่งครับ อันนี้คือแปดโมงครึ่งนะครับ ไม่ใช่ตีห้านะครับ โอ้ เย็นดี มึงหมอกด้วยพี่น้อง เอ้ย เบิ่งทั้งพี่ด้วยพี่มืดตึ๊บเลยทั้งพี่ เดี๋ยวบ่เห็นทางเลยพี่ทั้งพี่ งามหลาย มองนี่เป็น ว่ามันเกียบมันสูงกว่าหมู่แล้วครับ อยู่แถวนี้ เอ้ยบรรยากาศสุดยอดครับ เฮ็ดบ้าน พักตากอากาศนี่สุดยอดเลย เบิ่งพี่น้อง เอ้ย ว่ามัน ก้อนเมฆพู้นแหล้ว มึงดูพู้นล่ะหมอก